อั้มพัชราภาพูดแล้ววางแพลนไปเที่ยวคนนี้ก่อนกลางปีเตรียมฟังข่าวดีได้เลยค่ะ อั้มพัชราพูดแล้ววาเลนไทน์วางแพลนไปเที่ยวกับใคร เจ้าตัวเผยมีแพลนไปญี่ปุ่นกับเพื่อน ยี่สิบ คน ยิ้มรับหมอดูทักเริ่มมีคนคุยในกลางปีค่ะ สวยเป๊ะมาตลอดจริงๆสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ กว่าปี มีผลงานมากมายให้แฟนๆได้ติดตามโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานละคร พรีเซนเตอร์ต่างๆ อั้มพัชราภาเดินแบบ ถ่ายแบบ แถมความสวยก็ยืนหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองได้อย่างดี ส่วนเรื่องของหัวใจ อั้มพัชราภาก็ว่างอยู่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาทำให้เป็นหัวใจสีชมพูอีกครั้งค่ะ ล่าสุดในวันนี้อั้มพัชราภาก่อนจะถึงวันวาเลนไทน์ สาวอั้มก็ได้ออกมาอัปเดตว่า ปีนี้ไม่เหงาแน่นอน เพราะจะไปญี่ปุ่นกับเพื่อนอีก ยี่สิบ คน อั้มพัชราภาไม่เหงาค่ะ พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่นกับเพื่อน ยี่สิบ คนหัวใจปกติดี ถามว่าหนีวาเลนไทน์หรือไม่ ไม่ได้หนีวาเลนไทน์ค่ะ พอดีว่าทุกคนว่างวันนี้ ดอกไม้ไม่มีใครส่งให้หรอก ถ้าจะมีก็เป็นน้องๆอะไรแบบนี้ แต่ฝากบอกตรงนี้ว่าปีนี้ไม่อยู่นะคะ บอกน้องๆคงไม่มีคนไปเซอร์ไพรส์ที่ญี่ปุ่น เพราะว่าพอลงเครื่องก็ตั้งน้องรถต่ออีกห้าชั่วโมง กว่าทริปนี้จะมาจองเกือบปี และไปเล่นสกีกันก็บอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เป็นเดือนที่หิมะสวยก็เลยไป ไม่ได้คิดเรื่องกลัวพายุหิมะปกติก็ไปเดือนกุมภาพันธ์ทุกปีอยู่แล้ว แต่ skill การเล่นยังไม่มีการพัฒนาค่ะ และคิดว่าในครั้งนี้จะไปเรียนเพิ่ม ส่วนรูปสวยๆปกติไม่ค่อยมีคนถ่าย แต่ปีนี้คนไปเยอะมากอาจจะมีคนถ่ายให้ ปีนี้ไม่เหงาเพราะอยู่กับเพื่อนแล้วค่ะส่วนที่หมอดูบอกว่าจะมีคู่กลางปีเขาบอกว่าเริ่มมี ไม่ใช่ว่ามีแล้ว เขาบอกว่าเริ่มมีเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายน แต่ไม่มีหรอกถึงจะมีก็ไม่บอกแน่นอน ไม่ถือเคล็ดแต่ไม่บอกค่ะ